อันนี้ถูกปะมันต้องยังไงนะ
มิมลองขยับขวา
โอเค
ยากเนาะ
ไม่ไหวแล้วข้าว
ทำไมอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว หิว
เออก็ควรหิวแหละ บ่ายโมงสี่สิบแล้วค่ะ
ทำงานตั้งนานก็คือยังไม่ได้กินอะไรเลย
ตั้งแต่เช้า ไปหาอะไรกินข้างล่างกัน
มีอะไรกินด้วยเหรอน่าเชื่อ
แม่สั่งของไว้อะ Delivery เห็นมาส่งเมื่อวาน ไปดูกัน เนี่ย เนี่ยน่ากินแล้วก็เอาอะไรไปใส่ไหม เต้าหู้ นี่แล้วกันเนาะลองเอาไปใส่เห็น
ได้เลย
ทำง่าย มันเป็นสำเร็จรูปเลยนะ ลองไปทำกัน มิม เสร็จละกินกัน
เย
รอมันนาน
้
เปิดหม้อสิคะ
เปิด
โอ้โห
โอ้ เอาอะไรก่อน
เอาลูกชิ้นปลา โอ้โห
คือ อ่ะให้
อุ้ยน่ารัก
อยากกินเส้นมันเส้นลูกชิ้นเส้น
ลูกชิ้นปลาเส้น
โอ้
ยาวนะคะอุ้ยขอชิมน้ำหน่อยได้ไหม ขอตักน้ำมาชิม ใครโอ้ยขอชิมน้ำก่อนละกันกินลูกชิ้นด้วยเหรอหิวหิวจัดเลย ว่ะ
Let's go ร้อน
อร่อย เข้มข้น
ไม่ต้องปรุงเลยคือแบบ ไม่รู้ว่า มันจะมีแบบนี้อยู่ด้วยอ่ะอุ้ย
อร่อย อืม รสชาติอร่อยนะ
หืม แล้วบอกว่าพวกแบบ ลูกชิ้นปลาหรือว่าเส้นปลาคือ ไม่มีแป้งจริงมีแต่แบบว่าเนื้อปลาจริง
ชิมบ้าง
แล้วแบบมันดูเด้งๆอ่ะ
อืม
ดี
เด้งสู้ฟัน
ดี หืม ดีจริงไม่ได้แบบโกหกเลยนะทุกคนแบบดีจริงๆ
อืม
แล้วนี่คือสิ่งที่เราใส่ไปก็คือ
เด็กหอ
จะมี
เต้าหู้หลอดกับ
เบคอน
ยา อร่อยอะทุกคน
ดูที่มันจะเข้ากันหรือเปล่า
ไม่แบบว่า ความเผ็ดแบบ พริกดองกระเทียมดองของเขาอะ
เขาใส่พริกดองกระเทียมดองด้วยเหรอ
มี ของเขาเอง ไม่ต้องปรุง
แต่แบบเต้าหู้ยี้แบบ
สี
ไม่มีแบบว่ากลิ่นแบบแรงขนาดนั้นเลยนะคือใช้ได้แบบดีจริงๆแล้ววุ้นเส้นก็คืออันนี้วุ้นเส้นเราไม่ได้เอาไป เขาเรียกอะไรนะแช่น้ำแต่ว่า
ไม่พูดหรอก
ออกมาดูดีมากก็คือวุ้นเส้นเหมือนวุ้นเส้นแช่น้ำเลย
อร่อย ไม่ต้องกลัวอ้วนนะจ๊ะเขา ใส่นี่ไง เขาใช้ย่าหวาน
แล้วประเด็นคือที่สำคัญก็คือให้ผักมาด้วยคือไม่เชื่อว่าเขาจะให้ผักมาด้วยไงเพราะว่า
สุขภาพเวอร์
ใช่ใช่ใช่ หืม อร่อยจริงรสชาติเข้มข้นแบบ คือเย็นตาโฟแบบเย็นตาโฟของจริงอันนี้คือเย็นตาโฟของจริงแล้วเส้นปลาคือเยอะมากลูกชิ้นปลาคือ
ลูกชิ้นปลาอร่อยจริง
อร่อยไหม
ชอบอะแบบมัน
แล้วแบบเป็นลูกๆมาแบบนี้เลย
นี่ลูกๆอร่อยนี่เกี่ยวมันแบบ สู้ฟันมากแบบว่า อร่อยอร่อย
ลูกชิ้นเขานะแบบ ไม่คาวเกินไปแล้วก็ เด้งแล้วก็แบบว่า
อยากชิมแบบเส้นๆอะ
แป้งอ่ะก็คือแทบจะไม่มีของจริง
ก็ไม่มีไง เพราะอะไรเขาใช้เนื้อปลา
เขาเก่งนะเนี่ย <laughs>
เขาใช้เนื้อปลาแล้วก็ เอาไปตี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 จนเป็น เจนรี่ อืมอืม
ของจริง
อืมแบบเส้นอร่อยอืม ถ้าถามว่าเลือกอะไรในหม้อนี้เลือกไม่ได้นะ อร่อยหมดเลย สีน้ำเข้มข้นยังไงรสชาติเข้มข้นแบบนั้นเลย อิ่ม
ไม่ไหวแล้ว
หายไปเยอะมาก ครึ่งหม้อได้ทุกคน
คือคุ้มมากอะ ซองหนึ่ง
สองคน
ซองหนึ่งคือคุ้มมากๆเออ สงสัยมานานแหละ
ว่า
มันคือตายยี่ห้ออะไรนะมันคือชื่อ ชื่อว่าอะไรนะ
แม่สั่งมาจาก อรุณี
โห
มีวิธีด้วยนะเนี่ย วิธีทำเขาบอกครบ
สุดยอด
ลองไปสั่งดูได้
คือ เราสามารถไปซื้อได้ที่ไหนบ้าง
เขาส่ง Delivery สั่งออนไลน์ หา search เจอแน่นอนอรุณี ลองดู อันนี้ล่ะก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟทั่วไปจะไม่อร่อยละ
โห ลูกชิ้นปลาอรุณี เย็นตาโฟ
ตะโฟหม้อไฟ
ลูกชิ้นก็ดีอร่อยมาก โอเคงั้นได้เวลาแหละ ไปทำงานต่อ
ทำงานค่ะ ก่อนจะหลับ
Let's go อย่าลืมนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ
ให้พวกเรา เอ็ม เค Mini Mart ด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ เอ็ม เค Minimart นะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ